ตอนอายุ สิบหก หลายคนอาจกำลังสนุกกับชีวิตวัยรุ่น อีกไม่น้อยคงวุ่นๆอยู่กับทางแยกมอต้นขึ้นมอปลาย หากแต่กับลามินยามาลเจ้าหนูมหัศจรรย์คนนี้ไปไกลกว่านั้นครับ เพราะล่าสุดนอกจากจะติดทีมชาติสเปนชุดลุยศึกยูโรแล้ว ยามาลยังจารึกสถิติสำคัญ ทั้งการเป็นนักเตะอายุน้อยสุดผู้ลงสนามในประวัติศาสตร์ฟุตบอลยูโร พร้อมกับทุบสถิติทำแอสซิสต์ในวัยเพียง สิบหก ปี สามร้อยสามสิบสาม วันเท่านั้น ประเด็นคือน้องมันทำลายสถิติเก่าแบบกระจุยกระจาย ชนิดไม่รู้ว่าต้องรออีกกี่ปีถึงจะมีดาวรุ่งคนใหม่ก้าวขึ้นมาท้าชิงสถิติดังกล่าวของยามาลอีกอย่างตลอดทัวร์นาเมนต์หนึ่งเดือนต่อจากนี้ ไม่ว่าลามินยามาลจะยิงจะจ่ายหรือทำอะไร ทุกย่างก้าวของเจ้าหนูนี่จะถูกจารึกเป็นประวัติศาสตร์ ในฐานะนักเตะอายุน้อยสุด เจ้าของสถิติคนใหม่แทบทุกสถิติครับ นึกภาพทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ รายการสำคัญแบบนี้ นักเตะดาวรุ่งรุ่นราวคราวเดียวกัน เต็มที่หลายคนถูกเรียกมาเก็บประสบการณ์ สะสมชั่วโมงบินนั่งรอโอกาสบนซุ้มม้านั่งไปก่อน หากแต่กับลามินยามาลเจ้าหนูนี่มาในฐานะตัวหลัก แถมยังถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงตั้งแต่นัดแรก เทียบกับบ้านเราอายุ สิบหก ลามินยามาลนี่เพิ่งจะม สาม ม สี่ เองนะ แต่ดูสิ่งที่น้องมันทำสิ ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ไปไกลเกินกว่าเด็กหนุ่มคนหนึ่งมากๆ เอาล่ะถึงตรงนี้สถิติในสนามว่าสุดแล้ว หากแต่อีกประเด็นน่าสนใจไม่แพ้กัน คือสัปดาห์ที่ผ่านมายามาลเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ครับ ว่านอกจากจะต้องฝึกซ้อมอย่างหนัก และลงสนามในทัวร์นาเมนต์ระดับทวีปให้ทัพกระทิงดุเจ้าตัวยังต้องแบ่งเวลาไปทำการบ้านส่งอาจารย์ไม่ต่างกับเพื่อนนักเรียนคนอื่นๆ ปัจจุบันผมกำลังเรียนอยู่ชั้นปีสุดท้ายแล้ว ผมต้องเอาการบ้านมาทำที่นี่ ควบคู่กับการเรียนออนไลน์ด้วย ผมทำทั้งหมดได้ดีทีเดียว หวังว่าคุณครูจะไม่ผิดหวังในตัวผมนะ ลามินยามาลเล่าถึงบทบาทของเขา ที่ด้านหนึ่งแม้กำลังจะกลายเป็น Talk of the Town ในฟุตบอลยูโรที่เยอรมัน แต่อีกมุมน้องมันไม่ทิ้งการเรียน แถมยังแบ่งเวลาได้ยอดเยี่ยมมากๆโอเคจากความเป็นไปนอกสนาม ตัดกลับมาที่เกมรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกระหว่างสเปนกับโครเอเชีย อย่างที่ทราบกันว่าแมตช์นี้ยามาลจัดไปหนึ่งแอสซิสต์จากจังหวะเปิดบอลโค้งๆให้ดานี่คาบาคาวหลุดเข้าไปซัดเหน่งๆ พาทีมปิดกล่อง สามศูนย์ ที่กลายเป็นมีมคือตัดภาพไปข้างสนาม มีแฟนบอลทีมชาติสเปนคนหนึ่งปิ๊งไอเดียเขียนป้ายขอเสื้อยามาลโดยใจความว่าถ้านายให้เสื้อแข่งฉัน ฉันจะช่วยนายทำข้อสอบคณิตศาสตร์เป็นการตอบแทน เรียกว่า create ไม่เบาครับ กับการขอเสื้อนักเตะคนเดียวที่พกการบ้านมาทำในแคมป์ทีมชาติ ครั้งหนึ่งลามินยามาลเคยกล่าวว่าไม่กี่ปีก่อน ผมยังนั่งดูฟุตบอลยูโรบนโซฟากับแม่อยู่เลย ตัดภาพมาเมื่อคืนหลายสิ่งอย่างแปรเปลี่ยน หนึ่งในนั้นคือครอบครัวยามาลได้ดูฟุตบอลยูโร โดยที่ลูกชายของพวกเขาโลดแล่นในสนามด้วย โมเมนต์อบอุ่นหัวใจคือค่ำคืนที่ผ่านมาถือเป็นวันครบรอบวันเกิด โมเนียนัสราอุย คุณพ่อของยามาลพอดิบพอดี เท่ากับว่าของขวัญวันเกิดคุณพ่อมูเนียปีนี้ คือการได้เห็นเจ้าลูกชายอย่างลามินยามาลประเดิมสนามฟุตบอลยูโร พร้อมกับจารึกสถิติมากมายในวัยเพียง สิบหก ย่าง สิบเจ็ด สำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่ จะมีอะไรน่าภูมิใจไปกว่านี้อีกล่ะ